น้องนี่มักแต่อ้ายหลายคักดอกอีหลี ส่ำลีลาวดีนางมักเรวตานั้น ไปสวรรค์ชั้นฟ้าขออาสาปีนป่าย ขอให้ได้คู่อ้ายใจน้องบ่หวั่นกลัว หัวใจทั้งสี่ห้องของนางมอบให้พี่ ตราบจนชั่วชีวิต ร้อยพันปีขอร่วมอ้าย ชายคนโก้ บ่เปลี่ยนแปลง พี่เอ๋ย สวัสดีค่ะ Amornrat Yaowapak นะคะ หรือแปน้อยนะคะ วันนี้ก็มาส่งเพื่อนๆ เข้านอนด้วยบทเพลงหรือว่าหมอลำเพราะๆ นะคะ ก็ขอให้พี่น้องชาวเมืองไทยทุกคนนะคะ นอนหลับตื่นขึ้นมากะ ขอให้มีสุขภาพจิตที่ดีเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ